น้องต้นน้ำสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนก่อนเร็ว วันนี้หนูไปโรงเรียนมา หนูได้อะไรมาบ้าง เอ้า บีบกระเด็นเข้าตา หนูได้แล้วเอาบีบเข้าปากจวักจวักอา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 กแล้วได้อะไรบ้างเนี่ย อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย จ
น้ำ
Oh my god.
ำโป้หรืออะไรเนี่ย จุปโป้ตา มีอ๋อเขาฉีดเข้าตาเหรอลูกเขาฉีดเข้าตา หรือฉีดเข้าปาก ฮะ
เข้าปาก
เอ้าเข้าปากยังไงทำไมมันเข้าตา ไอ้เหี้ย บีบเข้ามา
เก่งมาก
เก่งมากเยี่ยมมากแล้วได้อะไรอีกทีนี้อันนั้นเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร
ปลาลูกปอก
ฮะ เยลลี่ลูกโป่ง
ครับ
นะครับเอาโชว์ให้เพื่อนๆดูก่อนเร็วว่ามันเป็นสีอะไร สีฟ้า ฟ้าสีฟ้าเลย
ตอนนั้นเคยกินไปตรงโรงเรียน
เคยกินมาก่อนหรือยัง ยังไม่เคยกินเลย อ๋อเคยกินมาแล้ว
เคยกินที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนเลยใครซื้อให้
ต้นน้ำเอง
ต้นน้ำอุ้ยนี่มันมีเป๊ปซี่ด้วยน้องต้นน้ำมีเป๊ปซี่ด้วย เป๊ปซี่ฉีดเข้าปากจิ๊กจิ๊กจิ๊ก
ครับ
โอ้ยโอ้ยโคกโอ้ยพ่อพูดผิดเว้ยแล้วมันนี่อะไรอีก ขนมเส้น อันนี้เขาไว้ทำอะไรเนี่ย
ไว้ดูด
เอาไว้ให้เพื่อน
Oh my god.
เอาไว้ให้ตัวน้ำ
อันนี้เอาไว้ให้เพื่อนใช่ไหม
เอาไว้ให้ดูน้ำ
โอ้เอาไว้ให้ดูดน้ำ แล้วก็มี
เอ้ยแกะให้หนูหน่อย
เอาแกะไม่ได้เลยเอาแกะหน่อยแกะหน่อยแม่แกะหน่อยเร็ว
แกะไม่ได้
เอาไม่แกะไม่ได้ทำไมอ่ะ ต้องแกะให้ได้ดิลูก เร็วหน่อยเอา แกะ ลืมแกะได้ไหมต้นน้ำน้องต้นน้ำแกะได้ไหม แกะไม่ได้อีกแล้วแกะไม่ได้อีกแล้วโอ้โหขนมเยอะแยะเลย
แกะ
ฮะ แกะแล้วเอาไหนแกะ ไหน ไหนเร็ว วันนี้น้องต้นน้ำเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน ดูหน้าไอ้เยอะเยอะ เยอะโอ้ยแล้วเขากินยังไง
Oh my god.
เขาดูอย่างนั้นเหรอ โอ้ย เอาเป่าด้วยเป่าเป่าเพื่อนเพื่อนดู ปูด
เอ้
พอเป่าฟองมันก็จะขึ้นอย่างนั้นเหรอลูกเอาไหนเป่า
ย
เป่าเด้อ
โอ้อร่อย
ฮะ
เอาไว้กินนะเนี่ย
อร่อยเลยเหรอลูก บูดไหนดูฟองก่อนพอดูให้เพื่อนเพื่อนดูฟองก่อน เอาโหเป็นฟองใหญ่เลยบูด ว้ายเห็นน้ำลายก็ออก <laughs> โอ้ยน้ำลายอะไรก็ออกไปเลย เป่าอีก ว้าวเอาแตกตุ๊บเลย เอานี่ไปเป่าด้วยเอาการ์ตูนไปเป่าด้วย การ์ตูนเป่าด้วย
นี่อันนี้
มันเป่าได้ไหม มันเป่าไม่ได้โอ้โห
เป่าไม่ได้ อุ้ยล้มเลย
งั้นเอานี่ไปเป่าเอาโค้กไปเป่าด้วย เป๊กเป๊ก เอาฉีดเข้าปากไปแล้ว ต้องต้นน้ำฉีดเข้าปากไปแล้ว โอ้เป่าเป็นฟองขึ้นมาแล้ว ฟองสีฟ้า เป่าเป็นฟองเอาเป่าอีกเป่าให้เพื่อนเพื่อนดูดิบด บดโดนจมูกแปะแปะ โดนจมูกไปแล้ว แตกใส่จมูกโบเอา บดโอ้ยแตกไปแล้ว อันแล้วอันนี้ล่ะเขาเอาไว้ทำอะไรเนี่ย
เอาไว้ดู
ฮะ
เอาไว้ดู
เอาไว้ดู
เป็นน้ำ